ถ้าไม่มีแว่นโปรเกรสซีฟของ ISOPTIK เนี่ยค่ะถึงตายเลย
Step ของเลนส์โปรเกรสซีฟไม่สะดุดมัน continuous ไปเลย ใส่แล้วไม่ปวดหัว
เหมือนกับว่าเราใช้ตาเปล่าเลย
ทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นจริง
Field ในการมองของแว่นโปรเกรสซีฟที่นี่กว้างกว่า ผมก็เลยใช้แว่นโปรเกรสซีฟในการผ่าตัดโดยตรง ก็ปีที่ 3 ปีที่ 4 แล้วครับ ผมคิดว่าคุ้มนะครับ
ที่ศูนย์แว่นตาไอซอปติกเนี่ย ผมปรมาจารย์โบบิเป็นผู้ฝึก ทีมงานทุกคน ให้มีความเชี่ยวชาญในงานของตัวเองในแต่ละด้าน แล้วก็ทำงานร่วมกัน ดังนั้นลูกค้าแต่ละท่านเข้ามาเนี่ยจะมีทีมงานหลายคนดูแล ไม่ว่าลูกค้าจะมีพฤติกรรมการใช้สายตาแบบไหน เราก็จะสร้างแว่นที่สามารถตอบสนองพฤติกรรมการใช้สายตาของลูกค้าแต่ละคนอย่างแท้จริง
เราใส่ใจลูกค้าตั้งแต่ปัญหาแรกๆว่าลูกค้าต้องการอะไรบ้าง จะมีการทำประวัติกันโดยละเอียด พฤติกรรมการใช้เขาเป็นยังไง โรคประจำตัว หรือยาที่ทาน หรือปัญหาที่ลูกค้าเป็นบ่อยๆ หลังจากนั้นค่ะทีม Customer Service ก็จะไปแนะนำโครงสร้างเลนส์ที่เหมาะสม เพราะว่าเรามีเลนส์ถึง 12 โครงสร้างนะคะ ตั้งแต่พวกรุ่นเริ่มต้นไปจนถึงรุ่นท็อปสุด หลังจากนั้นพวกเราก็จะแนะนำเรื่องกรอบแว่น บางท่านอยากได้แว่นเบาที่สุด อยากได้แว่นแข็งแรง ทน เพราะมีลูกเล็ก เราก็สามารถแนะนำได้หมดเลย
ผมเป็นช่าง ผมจะต้องทำการวัดจุดกึ่งกลางตาดำ ต้องดูระยะความยาวขา ความกว้างของตัวสันจมูก หรือความกว้างของตัว shape เลนส์ไม่ว่าจะเป็น shape เลนส์กลมเหลี่ยม อาจารย์บวิจะเป็นคนออกแบบและวางไว้หมด เมื่อได้องค์ประกอบตรงนี้ครบถ้วน ผมก็จะต้องทำการดัด fitting ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการส่งต่อให้นักทัศนมาตร
นักทัศนมาตรประจำศูนย์แว่นตาไอซอปติกคือเรามีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านของการตรวจวัดสายตาเป็นหลัก หลังจากนั้นเราจะต้องดูในเรื่องของระบบความสมบูรณ์ของกล้ามเนื้อตาแต่ละข้างมีการสอดคล้องกันไหม โครงสร้างภายในดวงตา ขนาดของลูกตาแต่ละคนก็จะไม่เท่ากัน หลังจากมีการวัดสายตาด้านในห้องตรวจแล้วก็ต้องมีการทดลองเลนส์ ของไอซอปติกมีเป็นหลายร้อยตัว เลนส์กลุ่มนี้จะต้องเอามาทดลองเลนส์ตามค่าสายตาที่เราได้กับปัญหาที่เราเจอ สอดคล้องกับอายุและอาชีพ ถ้าไม่ทำให้มันดีตั้งแต่แรกหรือว่าไม่ได้รับการวิเคราะห์ตั้งแต่แรกเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกมองไม่ชัดอึดอัดมองอะไรแล้วรู้สึกว่าไม่มีความสุข การทำงานของสมองกับดวงตาเนี่ย มันไม่ได้รับการพัฒนาตั้งแต่แรก
บางทีการที่เรามองเห็นไม่ชัดเนี่ยก็อาจจะเกิดได้ทั้งจากค่าสายตาที่มีอยู่ ไม่ว่าจะสั้นยาวเอียง หรือว่ามีโรคของทางตาซ่อนอยู่ด้วยก็ได้ ถ้ามีจักษุแพทย์ในร้านแว่นเนี่ยก็อาจจะดีกว่าตรงที่ว่าถ้าเกิดคนไข้มีปัญหาในการมองเห็นเนี่ยก็จะเข้ามาให้หมอตรวจดูว่ามันมีปัญหาอะไรที่ไม่สามารถดูด้วยตาเปล่าได้ไหม ก็คือเท่ากับว่าการที่มา ISOPTIK เนี่ยก็จะได้ทั้งดูเรื่องแว่น แล้วก็อย่างน้อยก็ได้ดูสุขภาพตาร่วมกันไป เพื่อให้ค่าสายตากลับมาดีที่สุด พอกลับมาดีเรามาตัดแว่น ก็จะส่งผลทำให้แว่นนั้นน่ะค่าสายตาดีที่สุด
พอเราได้ข้อมูลค่อนข้างครบ อาจารย์เขาก็จะดีไซน์เลนส์ทุกตัวเนี่ยให้เหมาะกับพฤติกรรมการใช้สายตาของลูกค้า
คืออาจารย์โบบิเป็นแรงบันดาลใจในเรื่องของความละเอียดมากระดับ 0.1 มิลลิเมตรครับ มันต้องดูขนาดนั้นจริงๆ
เลนส์โปรเกรสซีฟ freeform เฉพาะบุคคลของเยอรมันเนี่ยเป็นเลนส์โปรเกรสซีฟที่สามารถที่จะกำหนดทุกจุดบนเลนส์เนี่ยเป็นพิกเซลในระดับไมครอน ให้มีค่าสายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาเขซ่อนเลนส์ทำให้ได้เลนส์ที่ใส่สบายกว่าเดิมเยอะมาก ส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือการวิเคราะห์พฤติกรรมการใช้สายตา การวิเคราะห์ระบบการมองเห็น นะครับ การวัดตำแหน่งของกรอบแว่นบนใบหน้าที่แท้จริง ต้องใส่ใจในทุกรายละเอียดทุกขั้นตอนอย่างพิถีพิถัน ซึ่ง ISOPTIK เราทำได้เพราะเราฝึกหนัก เราคืนอิสรภาพแห่งการมองเห็นให้กับลูกค้าทุกคน ไม่จำเป็นต้องมีเงินแสนก็มาที่ ISOPTIK ได้นะครับ เรามีเลนส์หลายระดับให้เลือก ตามงบประมาณตามความต้องการใช้งานจริงของลูกค้าแต่ละคน เราจะมีตั้งแต่ top end high end mid end แล้วก็ low end แล้วก็เลนส์รุ่นประหยัด มีลูกค้า ISOPTIK จำนวนมาก หลังจากได้แว่น ISOPTIK ไปแล้วใส่สบาย รู้สึกเป็นธรรมชาติทุกอย่าง perfect เหมือนได้กลับเป็นหนุ่มสาวอีกครั้ง สามารถทำงานได้เร็วขึ้นแต่เหนื่อยน้อยลง มีพลังเพิ่มขึ้นทำงานได้ดีขึ้น สุขภาพก็ดีขึ้น เป็นเรื่องที่ยากมากที่สุดเรื่องหนึ่ง แต่เราก็ทำและเราทำได้